เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A นะคะ วันนี้น้องจ๊ะจ๋าอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทยซอย 68 ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีนะคะ วันนี้น้องจ๊ะจ๋ามีรถเข้าใหม่มารีวิวนะคะ 7 ที่นั่งราคาโคตรถูกนะคะ โคตรคุ้มนะคะ วันนี้เอามาให้ชมกับรถ Isuzu MU-X ปี 2014 จดปี 2015 ราคาแค่ 539,000 บาทนะคะ ใครอยากได้รถราคาถูกๆ สภาพสวยเกรด A คัดเกรดพรีเมียม ไม่ควรพลาดนะคะ รับประกันโครงสร้างรถไม่ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้เล่มไม่ชำรุดสูญหายนะคะ ไม่มีการกลับสีแน่นอนนะคะสีบอลเงินนะคะ สีนี้น้องจ๋ามารีวิวรอบคันเพราะว่ารถเพิ่งเข้านะคะ รถเพิ่งเข้าจริงๆนะคะ FC ดูตัวรถสวยๆได้เลยนะคะ รถอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ รถนี้คือรถบ้านนะคะ มาอยู่ที่ 180,000 กิโลนะคะ มาดูโครงสร้างเดิมๆของตัวรถกันนะคะ ดูนะคะภายนอกนะคะ ตัวรถกริบมากนะคะ นี่คือรถเกรด A ที่เรานำเข้ามาให้นะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เรียบร้อยนะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกไฟ daytime นะคะ แล้วก็กระจังหน้าโครเมียม โครงสร้างเดิมๆ สวยๆ เด็ดๆนะคะ รับประกันความพึงพอใจถ้าลูกค้ามาเห็นรถนะคะ ไม่พอใจยินดีคืนเงินนะคะ สามารถจองล็อกรถเข้ามาก่อนได้นะคะ ถ้าไม่อยากเสียโอกาสที่จะได้รถ7ที่นั่งราคา 539,000 บาทไปใช้นะคะ รีบโทรหาน้องจ๊ะจ๋านะคะ เพราะฉะนั้นไม่ทันแน่นอนนะคะ เพราะว่า body รถเนี่ยเดิมทั้งคันจริงๆนะคะ รถเพิ่งเข้านะคะ นี่สภาพรถเพิ่งเข้ายังไม่ได้ปรับสภาพ ยังไม่ได้ล้าง ยังไม่ชง มันยังไม่สปานะคะ ล้อแม็กเนี่ยนะคะ ก็เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าล้อแม็กเดิมๆเลยติดมากับตัวรถนะคะกระบอกโช้คเบ้าโช้คดูได้เลยว่ารถยังไม่ล้างนะคะ สีเดิมนะคะ สีแท้นะคะ รอแค่น้องจ๋าเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ รับรองได้ความคุ้มค่าแน่นอน แหลกหลังคาเอาไปใส่บาร์นะคะ ได้ปกตินะคะ กระจกโครเมียมยังสวยๆใหม่ๆเลยนะคะ ไฟเลี้ยวเรียบร้อยนะคะ พับกระจกอัตโนมัติไฟฟ้านะคะ ตัวรถเดิมมาก คุ้มกว่านี้น้องจ๊ะจ๋าบอกเลยว่าหาไม่ได้บ่อยๆนะคะ หาไม่ได้บ่อยๆแน่นอนนะคะ ราคาคุ้มขนาดนี้ ถ้าสนใจรีบโทรเข้ามานะคะ รายละเอียดรถเดิมมาก มองจากสันเหลี่ยมตัวรถนะคะ หรือว่าสีเดิมๆ มองมุม 45 องศานะคะ ตัวรถเดิมมากนะคะ สวยจริงๆนะคะ ราคาดีนะคะ ที่สวยๆไม่พอนะ ที่ทะเบียนก็สวยด้วย แถมยังแบบได้รถ7ที่นั่งไปใช้ในราคา 539,000 บาท เอาตรงๆเลยนะคะว่ารถที่เพชรยนต์เนี่ย ถ้าราคานี้สภาพแบบนี้นะคะ ปีใหม่ๆนะคะ ก็ไม่ถือว่าเก่ามากนะคะ ไม่ได้มีมาบ่อยนะคะ รถ7ที่นั่งราคาเท่ากับเก๋งเลยนะคะ สภาพสวยมากๆนะคะ ลูกค้าเนี่ยสภาพสวยมากๆนะคะ รีบโทรหาน้องจ๊ะจ๋าด่วนนะคะ ถ้าอยากได้รถแนะนำให้โทรเข้ามาจองนะคะ ในบัญชีบริษัทเพชรยนต์ก่อนได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความสวยความเดิมจุดต่อมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวไฟท้าย กระจกไร้ฝ้าแท้ไร้ฝ้าเดิมนะคะ สปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ ฝาท้าย ได้พรม 3D ด้วยลูกค้า ได้พรม 3D นะคะ จอกลาง headroom สวยใสสะอาดนะคะ นี่ พรม 3D เนี่ยได้ไปพร้อมกับตัวรถเลยนะคะ รถไม่ช้ำนะคะ ไม่มีรอยบรรทุก ไม่มีขนของนะคะ เก็บของใส่ไม่มีนะคะ เปิดไฟได้ปกติ ตัวรถกริบเนียนดูความสวยความใหม่ความสดนะคะ headroom คือรีบเลยนะคะ รีบจริงๆนะคะ คันนี้น้องก็จะรีบมารีวิวให้ดูก่อนเลยกลัว FC ของจ๊ะจ๋าไม่ทันนะคะ นี่ดูจากตัวน็อตนะคะ สภาพเดิมๆนะคะ นี่เลยรายละเอียดเดิม โทรหาน้องจ๊ะจ๋าด่วนนะคะ เบอร์หน้าโปรไฟล์หรือจิ้มลิงก์นะคะ เบอร์ให้ใต้คลิปเลยนะคะ รีบทักหาน้องจ๊ะจ๋าเลยนะคะ search หาจ๊ะจ๋าเพชรยนต์นะคะ เจอเบอร์โทรแน่นอนนะคะ FC นี่นะคะ สภาพเดิมสวยๆนะคะ ตัวรถอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์วันนี้น้องจ๊ะจ๋าเอาเป็นว่าใครทันคนนั้นโชคดีแล้วกันนะคะ คันนี้มีแค่คันเดียวเท่านั้นราคานี้ถูกๆ มีแค่คันเดียวเท่านั้นเซลล์40 คนรับรองถ้าช้าไม่ทันแน่นอนนะคะ ถ้าช้าไม่ทันแน่นอนนะคะ เดี๋ยวดูรายละเอียดภายนอกก่อนนะคะ แล้วค่อยดูภายในนะคะ ดูภายนอกรอบคันก่อนนะคะ ว่าตัวรถสวยขนาดไหนนะคะ FC 539,000 บาทเท่านั้นนะคะจ๊ะจ๋าขอย้ำราคานะคะ ปี 14 จดปี 15 นะคะ นี่ตัวรถสวยมากนะคะ มองมุมกว้างนะคะ FC นี่คือรถ7ที่นั่งราคาเท่ารถเก๋งนะคะ ใครสนใจรีบโทรหาน้องจ๊ะจ๋าด่วนๆนะคะ 063-423-5361 นะคะ รถอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ น้องจ๊ะจ๋าจะเอารายละเอียดรอบคันมาให้ดูคร่าวๆนะคะ เพราะว่าตัวรถเนี่ยจ๊ะจ๋ามารีวิวช่วงค่ำเพราะว่า รถเพิ่งเข้า แล้วก็น้องจ๋ารีบมารีวิวให้กับ FC ของน้องจ๋าดูก่อน เพราะว่ากลัวไม่ทันนะคะ เซลล์เยอะจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดภายในนะคะ ความสวยความสดของตัวรถกันเลย มาดูภายในกันก่อนเลยนะคะ FC ดูจากแผงประตูและตัวแผงประตูนะคะ ตรงนี้จะเป็นลายไม้สีน้ำตาลนะคะ แผงประตูรอยเย็บได้เนี่ยไม่มีหลุดไม่มีลุ่ยนะคะ แผงประตูดูสวยสดนะคะ ถือว่าเป็นรถที่ดูแลรักษาดีมากนะคะ เจ้าของเดิมดูแลรักษาดีมากค่ะท่านผู้ชมนะคะ ดูตัวเบาะนะคะ นี่ เบาะไม่มีขาดนะ อาจจะยับนิดนึงแต่เราเก็บรายละเอียดให้ได้ แต่ให้ดูว่าความเดิมของตัวรถเนี่ยเป็นเบาะเดิมหนังแท้ที่ติดมากับตัวรถ ซึ่งสภาพให้เห็นแบบนี้นะคะ ก็คือว่ารถเนี่ยไม่ช้ำนะคะ รถบ้านจริงๆนะคะ เจ้าของเดิมทนุถนอมดูแลรถดีมากนะคะ ดูจากสภาพจากตัวน็อตได้เลยนะคะน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดนะคันนี้จ๊ะจ๋าถือว่าคุ้มนะคะ บอกเลยจ๊ะจ๋าถือว่าคุ้มนะคะ แต่ปี 14-15 นะคะ แต่ถ้าใครโจทย์ที่แบบว่าอยากได้รถไม่อยากราคาแรงมากนะคะ ไม่อยากราคาแรงมาก แต่อยากได้ราคาถูกนะคะ วันนี้เนี่ยจ๊ะจ๋าเอามาให้ชมเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ Headroom นะคะเนี่ยตัว Headroom นะคะ สภาพเดิมสภาพสวยนะคะ สภาพเดิมสภาพสวยนะคะ ใหม่ๆนะคะ ตัวรถสดเบาะไม่มีขาดไม่มีช้ำนะคะ อันนี้คือให้ดู เดี๋ยวน้องจ๋าจะอ้อมไปให้ดูในส่วนของตัวแผงประตูนะคะ ฝั่งด้านซ้ายหรือว่าคานเสาบีนะคะ ประตูฝั่งซ้ายเนี่ยเห็นไหมคะท่านผู้ชมจ๊ะจ๋าเปิดให้ดูเลยว่ามันไม่มีขาดไม่มีชำรุดนะคะเนี่ยหนังเนี่ยก็ไม่มีรอยสกปรกเลยนะคะ รอยถลอกหรือว่าแผงประตูเนี่ยสภาพเดิมมากนะคะน็อตเนี่ยนะคะ ตัวนี้สำคัญนะคะเนี่ยถ้าไม่มีถอดไม่มีแกะแสดงว่าไม่มีการถอดซ้ำสีนะคะ ดูจากซีลเดิมได้เลยนะคะสวยมากนะคะ สวยจริงๆนะคะ ราคาก็คุ้มราคาดีด้วยนะคะ ขอให้ FC คนไหนที่เห็นคลิปน้องจ๊ะจ๋านะคะ เชื่อเลยว่าถ้าโทรมาที่เห็นคลิปจ๊ะจ๋านะไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าเนาะเพราะว่ารถเนี่ยสวยจริงๆนะคะเซลล์ก็เยอะนะคะแย่งกันขายนะคะรถสภาพดีๆสวยๆราคาถูกแบบนี้ นะคะนี่ตัวเบาะเนี่ยนะคะคนขับเนี่ยจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะคนขับนะเบาะคนขับจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะคอนโซลตรงกลางก็จะเป็นจอเนนะคะแอร์อนาล็อกนะคะมาพร้อมเกียร์ออโต้นะคะคอนโซลสวยใสสะอาดนะคะขาวนะไอ้รอยตรงนี้เราจะมีการทำความสะอาดให้นะคะเป็นรอยคราบกาวที่ลูกค้าอาจจะติดผ้าติดอะไรเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราทำความสะอาดให้เพราะว่ารถต้องมีการสปาอีกรอบนึงโอ้โหคู่มือยังมีครบอยู่เลยนะคะลูกค้านะสภาพเดิมสวยมากนะคะแผงประตูคานเสาเอไม่มีแกะไม่มีถอดสภาพโครงสร้างเดิมๆค่ะท่านผู้ชม นะคะโครงสร้างเดิมเลยนะคะแผงประตูก็สวยเหมือนกันนะคะฝั่งนี้นี่ไม่มีผิดหวังแน่นอน ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะลูกค้าดูรถกับน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์รับรองได้รถสวยแน่นอนรถดีด้วยนะคะได้รถสวยรถดีแน่นอนนะคะบอกเลยนะโทรหาน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์ด่วนเลยนะคะ FC ใครที่โจทย์ตั้งไว้ว่าอยากได้รถราคา 539,000 บาทแล้วก็อยากผ่อนถูกหรือว่าจะซื้อสดนะคะราคานี้โดนเลยนะคะราคานี้ถูกใจแน่นอนนะคะนี่สภาพเดิมๆสวยๆนะคะแผงประตูเดิมนะนี่ นะคะอ่ะมาดู พวงมาลัยแล้วก็เลขไมล์ นี่เครื่องยนต์ไม่มี ผิดแผกเลยนะคะเสียงเดิมนะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันใช้งานได้ปกตินะคะนี่นะ เนี่ย ใช้งานได้ปกตินะ ไมล์ 180,538 กิโลเมตรไมล์แท้ไมล์เดิมไม่กอไมล์แน่นอนพวงมาลัยสภาพสดสภาพสวยนะคะสภาพสดสภาพสวยมากเลยนะคะตัวพวงมาลัยนะดูได้เลย นี่ อันนี้คือจะเป็นระบบนะคะทัชสกรีนได้ด้วยนะ ทัชสกรีนได้ด้วยนะคะตรงนี้เล่นโหมดเชื่อมต่อบลูทูธได้ปกตินะคะแอร์ช่องแอร์นะคะพัดลมเย็นเหมือนเดิมนะคะปรับระดับ นะคะแอร์เย็นแอร์หนาวชอบได้เลยนะคะ อันนี้ก็ใช้ได้ปกตินะ ไฟผ่าหมากปิดปกติไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาคือทุกอย่างใช้งานได้หมดเลยนะคะระบบวิทยุระบบแอร์ระบบไฟนะคะทุกอย่างเหมือนเดิมนะคะนี่คอนโซลเกียร์ยังไม่ชำรุดเลยยังไม่ช้ำเลยนะคะถือว่าเจ้าของเดิมดูแลรถดีมากนะคะคันนี้ในราคา539พรม 3D จะจ๋าให้ไปกับตัวรถนะไปดูห้องเครื่องยนต์กันค่ะน้องก็จะสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูนะคะ นี่กดออโต้นะคะตรงแผงประตูนี่ออโต้1บานนะคะให้ดู ราคาดีนะคะราคาดีนะคะสวยๆเลย ราคาดีอยู่นะคะ FC ราคาถูกมาก เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันนะคะเราไปดูเครื่องยนต์สภาพเครื่องยนต์กัน นี่ ขนาดรถเพิ่งเข้านะคะถ้าสปาเสร็จเนี่ยรับรองสวยแน่นอนลูกค้าออกได้ทุกอาชีพนะคะลูกค้าออกได้ทุกอาชีพต่างจังหวัดก็ซื้อได้นะคะเพียงโทรสอบถามน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์ก่อนได้เลยนะคะภาษีพรบครบน้ำมันเครื่องน้องจ๋าดูแลให้นะคะนี่คือตัวรถยนต์เดิมๆนะคะที่น้องจ๋าเอามาเสิร์ฟของ FC ให้ FC จ๊ะจ๋าแล้วก็คนที่เป็นสาวกบริษัทเพชรยนต์นะคะติดตามเพชรยนต์มานานแล้วก็ไม่เห็นคลิปน้องจ๋าคลิปนี้รับรองได้รถไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กัน นี่คือสภาพเครื่องยนต์น้องจ๋าสตาร์ทไว้อยู่นะคะฝาครอบเครื่องของเขาจะเป็นสีทองอยู่นะคะ เพราะว่าโฉมนี้เป็นโฉมปี 14-15 เนาะยังไม่ได้เป็นปี 18-19 นะคะ เครื่องยนต์ 2.5 ดีเซลค่ะ FC นะคะ นี่ รับประกันแบตเตอรี่นะคะของ GS แบตเตอรี่อย่างดีเลย เดี๋ยวเช็คค่า CCA ให้นะ เพราะว่ารถเพิ่งเข้า เนี่ยแผ่นเพจแท้แผ่นเพจเดิมนะคะ ดูได้เลย แผ่นเพจจะไม่แกะออกเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวนะ ไม่มีปั๊มใหม่ไม่มีตอกใหม่นะคะคานหน้าเดิม สภาพคานหน้าเดิม ไม่มีแกะไม่มีถอดหุ้ยน็อตไม่ขยับเลยค่ะลูกค้าดูได้เลยน็อตไม่มีขยับเลยลูกค้านะ สวยมาก สวยจริง ๆ เดิมจริง ๆนะคะ สวยไม่ว่าเดิมอีกนะคะคันนี้ถูกด้วยนะคะ เนี่ยสภาพสวยๆคุ้มๆนะคะคานหน้าเดิมน็อตเดิมนะคะ นี่นะคะ สภาพสวยๆนะคะ FC ใครที่สนใจรีบติดต่อหาน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์ติดตามไว้เลย แล้วก็จะได้เห็นรถสวยๆเข้ามาสดๆร้อนๆรับรองเลยว่ารถมาไวไปไวนะคะ เหมือนคันสีบอลเงินเหมือนกันนะคะ ถ้าช้าเนี่ยไม่ทันแน่นอน ถึงคนจะติดตามน้อยนะคะ ช่องนี้แต่บอกเลยว่าได้คุณภาพแน่นอน เรื่องรถคุณภาพแน่นอนจ๊ะจ๋าจะพยายามเอาแต่รถสวยๆมาให้ชมนะคะมาให้ชมกับ คัดสรรส่งมอบสิ่งดีๆให้กับ FC แล้วก็ลูกค้าทุกท่าน วันนี้น้องอาจ๋าเอามาให้แล้วนะคะ ทุกอาชีพซื้อได้ ผู้หญิงผู้ชายซื้อได้ ผู้หญิงผู้ชายขับได้นะคะ ออกได้ทุกอาชีพออกได้ทั่วประเทศ น้องจ๊ะจ๋ามีบริการส่งรถสไลด์ให้ มีบริการ จัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่นะคะ ขอเพียงลูกค้าชอบและก็อยากได้รถคันนี้โทรเข้ามาทำได้ทุกเงื่อนไขจะจองจัดไฟแนนซ์หรือจะจองดาวน์หรือจะจองซื้อสดนะคะ แต่ขอให้รีบจองถ้ามาดูรถแล้วไม่ถูกใจยินดีคืนเงินนะคะ วันนี้จ๊ะจ๋าฝากไว้ด้วยนะคะ กับคันนี้ Isuzu MU-X ปี 2014 จดปี 2015 เครื่อง 2.5 DVD ขับ 2 ราคา 539,000 บาทนะคะ ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อน 9,000 บาทนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ